ครับ นี่คือไม้ง่ามแบบล๊อคนะครับ ที่สถานีตำรวจภูเวียง และทีมงานนะครับ ประดิษฐ์คิดค้นนะครับ การทำงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระแทกนะครับ กระแทกผู้ก่อเหตุนะครับ พอกระแทกปุ๊บมันจะล็อกครับ ตัวนี้เป็นตัวปุ่มปลดล็อกนะครับ เวลาเรา ดึงรั้งกับผู้ก่อเหตุแล้ว มันจะกดไม่ลงนะครับ ตัวนี้ยืดได้2เมตร80นะครับ เพียงพอนะครับ การแยกประกอบไว้ท้ายรถ20นะครับ จะประมาณนี้นะครับ มันยาวอยู่ราวเวลาแยกประกอบ ยาวอยู่เมตร45นะครับ พอดีกับกระบะท้ายรถ20นะครับ เวลาใช้งานนะครับ แล้วก็ประกอบแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกสภ.มาใช้ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ราว2กิโลครึ่งนะครับ เบา เบาอยู่นะครับ หมอมือนะครับ ราคาก็1,000กว่าบาทนะครับ เอาไปใช้ทดแทนไม้ง่ามรุ่นเดิมนะครับ